สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FriendShip PJ นะครับ วันนี้พวกเรามาทำ reaction teaser บังเอิญรักนะครับ on วันที่ สอง กันยา เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เป็นบังเอิญรักซีซั่นสองนะครับ ความฟินจะเป็นยังไง มันจะมีตัวละครไหนที่เปลี่ยนไปบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แค่
อย่าเรียกอี
กูเรียกอะไรอย่างเงี้ยแค่
ขับรถอะไรมึงวะนี่มาตายที่ไหนขับมาอะไรนะเว้ยคิดว่าขับรถหรูทำไงก็ได้
โอ้ยมันมีคนแบบนี้ในโลก
เหนื่อยนะพูดอย่างเงี้ยเหนื่อยจริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดึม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 นึกถึง Love Sick เลย
เออ
เอาไปจ้ะเอา
เธอเธอเธอรู้จักคนชื่อตินปะตินที่สูงสูงเธอรู้จักคนชื่อตินปะครับตินที่แบบเป็นอย่างเงี้ยที่ขาวๆสูงๆอะตาตาเป็นอย่างเงี้ย
เกลียดอะตาเป็นอย่างเงี้ย ตามันก็ไม่ได้โตเลยนะ ไม่ต้องทำก็ได้
มึงมาได้ไงเนี่ยมาหาเรื่องกูเหรอ
อย่ายุ่งได้ไหม
ขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไป
มา
ขอฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น
เนี่ยเพื่อนผม
คนนี้เขาจะ
ที่จะมาสมัครเข้าทีมบอลมหาลัย
เป็นตัวเปลี่ยนอะไรสักอย่างแน่เลย
เพื่อนที่เพิ่งมา
พี่โน่ รายเนี้ยรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เล่าอะไรให้กูฟังเลยแล้วกูรู้มาว่าไอ้แคนมันดึงไอ้ตินมาจูบปิดปากนะเว้ยไอ้ตินมันจูบกูอีกแล้วอ่ะ
หนูฉันปากแรงเลย
โคตรหล่อเลยอย่างกับเทวดาลงมาเกิดเนี่ย เทวดาพูดกับเทวดา
น้องจะสูงกว่าพี่แล้ว
ก็ได้นะคะ
ไอ้ตินกูบอกไงว่า
ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน
โอ๊ย
โอ๊ยโหกู
กูอยากแต่งเพลงละแต่กูรู้สึกว่า
โอ๊ยกูชอบอ่ะ
คิดไปคิดออก มึงลองมีความรักดูดิ
มันมันไปตามโปรเจกต์ก็ส่งมาให้กูอย่างไวเลยอีสัส อีพวกอีพวกคนนี้หรอ โอ้ยนี่กูอยากกูอยากรู้เรื่องมันสองคน
ก็เหรอ
ไม่ต้องเล่ารอดู โอ้ย
โอ้ย
กลับมาครั้งนี้จะกลับอีกไหมเนี่ย
ตา
ครั้งนี้ต้าจะกลับมาอยู่ที่นี่แหละ
เจ็บก่อน
ไม่มาแล้ว
เลิกมาเหอะ
มานี่ดิ
ทำมาเอิญรักทางทานไทยให้กูปวดหัวต้าน่ะ
ลุกขึ้นมา
เอ้กู
แทนที่มึงจะเอาเวลาไปนั่งอมทุกข์อะมาทำสิ่งที่ส่งเป็นมึงดีกว่า
โอ้ย
รู้ใช่ไหมว่ากูไม่ชอบ กูไม่ชอบที่มีคนอื่นมาทำให้มึงเสียน้ำตา
อ่า
เป็นแค่คนเดียว
เป็นตุนพี่ชายตินคนเมื่อคนเมื่อกี้ก็คู่กับตุนเป็นชื่อก้อนหิน
อ้าวเปลี่ยนพี่ชายบทพี่ชายติน
แฟนกันนะคะ
ไม่พี่ชายตินไม่ได้โผล่มาอยู่แล้วในซีซั่นแรกอ่ะ
มี มีตอนท้ายเลย
ดีอะ
ก็คนนี้ไง
คนละ
อย่างไอเอดิ
ก่อนเดี๋ยวรอ
เอเอต้องมานั่งเสียใจอะกูไม่อยากเป็นแบบไอเออะ
ฉันไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับนาย
มึงชัดเจนได้แล้วสองคนมึงอ่ะ
แต่ กูอยากเป็นเพื่อนกับมึงนะเว้ยติณณ์
อุ้ยเพลงอ่ะ มึงไม่อยากเป็นเพื่อนมึงก็เลิกตาม อีแคนเดี๋ยวจะทุบให้เลย
อย่าเรียกน้องว่าอี
ไม่ได้ ทำตีนกูเสียใจ
แค่มึงก็เสียใจเหมือนกัน อุ้ยเนี่ยบอกว่าไม่อยากเป็นอยากอยากเป็นเพื่อนแล้วก็มานอนร้องไห้
ปากให้ตรงกับใจหน่อยได้ไหม
เออให้มันปักตุ๊กตา
อารมณ์จะอะไรอะไรจะใส่ลงกันรุนแรงขนาดนั้นวะ
โมโห สองกันยานะจ๊ะทุกคน
ใช่ค่ะ วันพุธด้วยสองทุ่ม ที่ Wetv เท่านั้น
ใช่จ้ะ
ไปโหลดแอปกันด้วยนะคะ
จบเลยใช่ปะ
เดี๋ยวกูซื้อเบนโตะโออิชิมานั่งดู
กูอืมคือขายเก่งมาก
แน่นอน
อ่ะ
เอารู้สึกไง
กูรู้สึกว่า มันต้องมากแน่ๆแต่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 สิ่งที่อยากรู้ตอนหลังจากจบบังเอิญรักซีซั่นแรกอ่ะคือเส้นเรื่องของเทค
อืม
เทคอะไรวะเทคโน กับเพื่อนเพื่อนของเทคนิคอะที่มันได้กันอ่ะ พอจบเออพอ
เก่งกล้า
เออเก่งกล้า
พอมันได้กันแล้วอยากรู้ว่าสถานะของสองคนเนี้ยมันจะเป็นยังไงเทคโนจะเปิดใจให้เก่งกล้ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากรู้มาก
ดราม่านิดนึง
ใช่อยากรู้มากแค่นั้น
คู่นั้นอะ
อย่าพูดไม่เอารอดู
อืม
ส่วนตินกับแคนก็อยากให้มันชัดเจนมากกว่านี้อยากให้แคนน่ะยอมรับความจริงได้แล้วว่าตัวเองอ่ะรู้สึกดีกับตินทั้งที่ตินอ่ะเปิดใจแล้วแล้วจริงๆอ่ะตอนซีซั่นแรกอ่ะแคนอ่ะเป็นคนรู้สึกก่อนด้วย
ใช่
แต่แคนอ่ะไม่ยอมแต่ตินอ่ะไม่เปิดใจพอตินเปิดใจปุ๊บแคนเสือกไม่เปิดใจตาม
ไม่มันก็กลัวมันเห็นตัวอย่างอย่างเอไงก็ดูดิแฟนก็ไป
เออ
เออนั่นแหละไป
เมืองนอก
เมืองนอก
เรียนเมืองนอกเออ
เออ แต่ว่ามึงความรักอ่ะมันก็ต้องกล้าเสี่ยงถ้าไม่เสี่ยงก็
เสี่ยงไหมฉันว่ามันคงต้องเสี่ยง
เสียใจ แหละ อ่ะจิมคิดว่า
ถือว่าจิมว่าไง
<laughs> ถือว่าจิมก็ไง
ถือว่ามึงอะไรจิมว่าไง
ไม่มีไม้ไม่ต้อง
จะถือ <laughs> ขอกูถือบ้างรู้สึกว่าเหรอรู้สึกว่ามันก็อย่างที่มึงบอกมันก็ต้องดราม่ามากเลยแต่ละคู่มาดูแบบ
อืม
ไม่เห็นแต่ฉากที่มันเศร้าเห็นแต่ฉากที่มันร้องไห้
แต่บางทีอาจจะตัดหลอกก็ได้
ตัดหลอกแน่นอน
เออ อืม ก็จะมีคู่นั้นหน่อยคู่อะไรนะ ตั้มต้าที่อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อยจาก
เออ อาจจะแบบ
ก็เมื่อเมื่อ
จากเดิมที่มัน
มี feel
เมื่อเมื่อซีซั่นที่แล้วมันดราม่าใช่ไหมพอ
ใช
เออ
มาพอมาภาคพอมาภาคสองในนิยายก็ก็ดีแบบ
่
อืม
feel good เออ
อืม
แต่ว่าแต่
แต่ว่า
แต่คิดว่ามันทั้งเรื่องอ่ะไม่ดราม่ามากขนาดนั้นมันต้องมีมุมกุ๊กกิ๊กด้วยแหละ
ใช่มันแบบ แต่ว่ามันจะคลายปมแบบที่เราสงสัยกันในซีซั่น
อ่าที่เออเออเออ
ใช่ใช่
แรกเออที่กูคิดนะ
เออ เออ
เพราะว่ากูกูอ่านนิยายกูก็จำไม่ได้
ก็นั่นแหละมันก็น่าจะ
กูอ่านกูอ่านก็จริงแต่กูก็จำไม่ได้
มันน่าจะคลายปมแต่ก็มีดราม่าแหละยังไงก็ต้องมี
ใช่
ใช่
ใช่เพราะเพราะคู่นี้ก็
ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆเออ
คู่หลักของภาคนี้มันก็ยังไม่มันก็ไม่ค่อยเปิดใจ
ยัง ใช่เป็นยังต่างคนคนหนึงเปิดใจกับอีกคนนึงยังยังไม่กล้า
เออใจอีกคนนึงก็ไม่ เออไม่กล้าที่จะ
ยังไม่กล้าที่จะ
เดินไป
เออยังไม่เดินจะไม่กล้าที่จะเดินไปพร้อมกันเนาะ
เสี่ยงขนาดนั้นอืม
อืม
ใช่
ก็ต้องลองดูนะครับ
แต่กูว่าน่าจะปังขอให้ปังเพราะว่าวันพุธด้วย
ปัง อืม
ลงวันพุธสองทุ่มชนกับ ละครหลักอีก
อืม
อืม
ที่เป็นที่เป็นที่เป็นละครอ่ะ
ละครธรรมดา
ใช
แต่ว่าแต่ว่าถือแต่ถ้าถ้าถามเรื่องแบบ
่
ไม่ไม่ชนกับการตลาดวายของเรื่องอื่นเลยนะลงวันพุธอะ
ใช่
ใช่
ถือว่าดีนะถือว่าฉลาดเอามาลงชน
ถือว่าฉลาด คือพี่ก้องเล่นใหญ่จริง
เออแต่มันมันก็ดีนะก็รอดูรอติดตามดูวันที่สองนะจ๊ะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามเนาะถ้าเกิดใครยังไม่ดูยังไม่ได้ดูภาคแรกสามารถเข้าไปดูได้
ครับ
ที่ ไลน์ ที วี กับวาบิกับ YouTube วาบิ
YouTube วาบีอ่ะ
ใช
ใช่
่
สนุกมากจ้ะพูดเลยตอนดูซีซั่นแรก
จริง
อืม
ฟิน
ครับฝากเลย
ครับก็อย่าลืมกด
จริง
subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
สำคัญที่สุดคือกด Subscribe นะครับผม
ใช่
สำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ